โอ้โห
โอ้โห หอดูดาวไหมหอดูดาวตอนนี้เลยไหม
โอ้โห เอาเว้ย
เอาเลย
ลายเครื่องบินเว้ย สุสานว่ะ KOG
สุดยอดมากตรงนี้ โอ้โห
สุสานครับท่านผู้ชม
เอาแล้วตรงนี้แล้วอ้าวแล้วหอดูดาวพี่เมฆ
โอ้เอาละครับแล้วลายเครื่องบินมันบีบคั้น มันบีบคั้นสุดๆเล่นสุสานเล่นสุสาน
ใจ โอ้โหใจตรงกันอะไรขนาดนั้นแล้ว
โอ้ยเควินครับลงยังไม่ถึงพื้นครับ เขาถึงก่อนด้วยครับเอซิดแล้วมีเซมนายประกบอีกเรียบร้อยครับหล่นไปหนึ่งครับงามไส้แล้วครับ
ใช่
KOG
และเราเพิ่งจะคุยกันด้วยนะว่าแบบซ้ายเนี่ยทำเลน่าลงมากแต่เหมือนเขาได้ยินหรือเปล่าทำไมเขาตามเรามาอย่างนี้
มันไม่ใช่ทำเลหน้าลงหรอกประเด็นมันคืออย่างนี้
<laughs> ยังไง
ประเด็นคือลายเครื่องบิน
โอ้โหใช่ไอ้เครื่องบินนี่โอ้โห มัน
โอ้โห
เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ทุกคนคือต้องบอกว่ามันเป็นสถานการณ์หน้างานจริงๆครับ
เฮ้ยแต่เขาโดดพลาดนะเขาโดดไปสุสานนะ
ก็อาจจะตามอ๋อเขาโดดไปเจอเซมนายสิ
ใช่ก็ต้องไปเซมนายนะ
ทีนี้เขาจะตามหมดหรือเปล่าเขาอาจจะมองไปไกลว่า KOG กำลังไหลไปที่สุสานแต่ว่า KOG อยู่ครึ่งๆเลยคือสถานการณ์มัน 50-50 มากครับ
เนี่ยยิงกับเซมนายแล้วครับเอซิสมีสิทธิ์ที่
นั่นแหละ
KOG จะมีโอกาสได้แจมบ้างแต่ว่าต้องหาตัวรอดก่อนนะตอนนี้
แต่ถ้าแจมกลับมาได้เครื่องดีแล้วชิ่งเข้าคาตัวเนี่ยดี
เอซิสยิงไป2แสดงว่าตอนนี้เขา4คนอยู่ที่เซมนาย
สุดยอด
ชัวร์
กลับมาที่หอดูดาวได้ อย่างนี้ดีครับโอ้แล้วดูเด็ดถ้าเกิดว่า KOG ไปหอดูดาวแล้วโดดมาเจอก็จะมี V Gaming อีก มาดักเลยแล้วแอสซิตี้แกมา
ไม่ด้วยความที่มันลายเครื่องบินมันเป็นแบบนี้
ใช่
มันก็เล่นยากนะครับ
ความลำบากอยู่ตรงนี้ครับสำหรับต้นเกมครับ King of Gamer Club แต่นี่ครับ V Gaming ครับต้องบวกกับแอสซิตี้ครับที่ลงถิ่นซ้ายอยู่แล้วแต่เป็นวันทานครับเข้ามารื้อไปได้แล้วเป็น2 elim แรกให้กับ V Gaming ดูจากตอนนี้แล้วเนี่ยพื้นที่ฝั่งขวาล่างนี่ใครชิงได้ก็ชิงก่อนเลย
โล่ง โล่งโล่งโล่ง
โอ้ยาวยันพีคเขาหวังว่าวงเนี่ยจะไม่รังแกกันนะเข้าไปที่ฝั่งขวา
ไม่ ผมคิดว่าวงจะอยู่ซ้ายเอ้ยวงจะอยู่ขวาเพราะลายเครื่องบินจะอยู่ซ้าย
นั้นก็รังแกกันขนาดนั้นเลย
มันมักจะเป็นแบบนั้นแหละครับ
โอ้อย่างแกงครับตรงนี้แล้วแอสซิตี้แกกลับมาเอ็กซิสโอ้แล้วได้พื้นที่ต่อเนื่องตอนนี้เราไม่เห็นแล้ว KOG อ้าว
ไปแล้วเข้าคาตูไปแล้ว
คาตู แสดงว่าอาศัยช่วงชุลมุนที่เอ็กซิสแกไหลไปเจอสุสานพอดี รอดไปนะฮะในช่วงของต้นเกมแล้วค่อยๆชุบกลับมา
แล้วดึงกลับมาแล้วด้วยหนึ่งคนครับเห็นและบินมา
โอ้แต่เหมือนบินไปเฉียดบีเกมมิ่งหรือเปล่าหวังว่าจะไปไม่ถึง
นะครับ โอ้ย
ทอมเอ็กทีครับเจอกับเดวายูไนเต็ดครับตอนนี้
โอเคหายใจได้อีกเครื่องนึงอย่างน้อยเฟสนึง โอ้เมื่อกี้เห็นลายเครื่องบินแล้วแบบโอ้โหร้องเลยนะ
คืออะไรครับ
โอ้โหลายเครื่องบินโอ้โห
ร้องไห้อ่ะพี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้ตรงนี้
โอ้
โอ้โหอะไรวะเจอวงอย่างนี้เจอลายเครื่องบินอย่างนี้ แหมกลั่นแกล้งกันเหลือเกินครับมาแต่ก็นั่นแหละเป็นสถานการณ์ของเกมเอาตัวรอด
ครับผม
ทุกอย่างมันปูมา
เฮ้ยแต่ออสการ์มาทำอะไรแถวนี้ครับเคปทาวน์ครับท่านผู้ชม
โอ้มาไกลนะ จากซ้าย
ขับไปเกาะเหรอ
คือพยายามเหมือนจะไปให้ได้
ไปเกาะเหรอเหมือนจะไปเกาะนะ
ตอนนี้มีโซนฟ้าด้วยแล้วก็ชุบวงกันอยู่ครับเป็นการปะทะของเฮฟวี่และเดวาครับเปิดศึกกันอยู่แล้วเป็นเฮฟวี่ที่โซนหลังคาได้หมดครับพยายามจะปิดไว้เดวาเองก็เล่นสูงด้วยเห็นมีไฟ สีขาวขึ้นมาเพราะเฮฟวี่เนี่ยกำลังชุบทำให้เดวาต้องเร่งเกมกับการไปไล่เฮฟวี่ไม่ได้ดึงเพื่อนกลับมาตรงนี้ครับ
อย่างน้อยเนี่ยมี1คนแล้วผมเห็น KOG ออสการ์ น่าจะไปเกาะแล้ว เล่นเกาะแล้ว
ถ้าไปได้ผมไม่รู้ว่าตรงนั้นมีใครอีกบ้างไงช่วง timing ตรงนี้มันอาจจะมีบางทีมที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้แต่ MDH โดนเฟิร์สไรเดอร์ยิงนะครับ และตัดกันเองแล้วทีนี้
ดีแต่ตอนนี้แฟต เรายังไม่เห็นแฟตเข้า peak หรือเปล่าหรือว่าแฟตลงหอนาฬิกา
ไม่รู้เลยนะลายเครื่องบินแบบนั้นนี่ไม่เดาอะไรไม่ถูกเลยผมว่า
ใช่ตอน
ต่างคนต่างเดินแล้วครับ
ช่องว่างของคะแนนคือประมาณแค่10แต้มเท่านั้นเองแฟตกับ KOG
KOG เนี่ยยังไม่รอดนะเหมือนจะยังไม่ได้ชุบนะเหมือนจะดีดขึ้นมาเรื่อยๆเอาละเฟิร์สไรเดอร์ยิง MDH ไปอีกหนึ่งครับ เอาละ2แล้ว MDH
ไป
เอาแล้วครับคาโตลิสขออภัยบิมาซากิดอนคลายขยับไปกับเพื่อนแล้วเหมือนจะขับรถไปด้วยกัน
โอ้ยแล้วแฟดไปรอข้างล่างพี่เมฆหวังว่าจะไม่ชนกันที่โรงไฟฟ้ามาส
คือจากที่ดูเมื่อสักครู่นี้ KOG อาจจะมีแผนว่าไปเลยเกาะแล้วเดี๋ยวไปหาเหรียญคนอื่นจะตายไม่รู้ไงรอดเข้าเกาะแล้วหาเหรียญแล้วชุบก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเกมนี้ต้องแก้อย่างนั้นแล้วนะครับเพราะว่าด้วยลายเครื่องบินมัน โอ้โหเกินไปครับ
นี่ครับแล้วเดวาเล่นเร็วอยู่แล้วครับพอรู้ว่าอยู่ในช่วงของเฮฟวี่กำลังชุบ ดันสู่ขึ้นมาแล้วเปิดได้ เล่นไวทันทีเลยนะสำหรับทางเดวาครับแล้ววีเกมมิ่งเจอกับเซมนายครับถือว่าเป็นของดีตรงนี้
ของดีของเรา
เปิดมาแล้วเป็นการ trade กันไปคนละตัวครับแต่ขณะเดียวกันครับ fight ของเดวาเฮฟวี่ยังไม่จบด้วย โอ้โหแต่ตรงนู้นน่าดูเหมือนกันครับวีเกมมิ่งเจอกับเซมนาย สังเกตว่าตอนนี้หลายๆทีมครับจะมีทางแฟลชที่ยังฟาร์มแบบชิวๆครับมี MDH ที่หลงมาอันนี้น่าจะหลงมาจากการไปแบบพยายามจะดึงเพื่อนด้วยครับ
โอ้โห แล้วมา2ครับ
โอ้โห
เซมไนเอาเรานะตอนนี้เราต้องเชียร์ Expand เซมไนและ Heavy นะครับ
ใช่
เพื่อที่จะให้3ทีมนี้ช่วยตัดทุกทีมออกไปแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราเองด้วยนะครับ
ตัดทุกทีมแต่ไม่ใช่ KOG
ต้องช่วยกันเชียร์แล้วตอนนี้
อะไร
คือเชียร์อะไรก็ได้คือเชียร์ 1-4 อ่ะตอนนี้เพราะ MDH กลับมาอีกแล้วนะครับ2คนไม่มีใครอยาก
เอาแล้ว
เสียออกจากเกมเลยครับเกมนี้
อะไรก็ได้ V Gaming กับแฟตอ่ะต้องไปก่อนเพื่อไม่ให้มีช่องว่างที่มันแคบลง
ใช่รวมถึง First Rider ด้วยนะครับ
ใช่ครับดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะคือ KOG ยังไม่มีบ้านเป็นหลักแหล่งด้วยหลังจากไปเสียต้นเกมมาก็ต้องหาบ้านกันใหม่
มัน จะไปโทษว่ามันเสียต้นเกมกันไม่ได้อะไรเครื่องบินมันแย่จริงๆมันแย่มากครับ
ใช่ลายกบินแย่มาก แล้วเป็น timing ที่แบบว่าหลายทีมคืออัดกันในเมืองอยู่แล้วครับมันเป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้พี่เมฆ
แล้วเขามาถูกเกมนะไอ้ลายเครื่องบินแบบนี้มาถูกเกมนะ
ทำไมกัน ตรงนี้แล้ว Exit เข้ามาครับเจอกับเฟอร์ไรเดอร์อ้าวอย่างนี้ก็ดีตัดจอมตัด เฟอร์ไรเดอร์ไปครับ ADH ทีมี่
เหมือนจะมีการปะทะอยู่นะ เหมือน KOG จะมีการปะทะอยู่นั้นน่ะ
จะเห็นหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าตรงคาตูนี่ล่าสุดคือ KOG อยู่ที่นั่น แล้วก็มีเกาะแก้วด้วยไปลากมาอีกอาจจะแบ่งเป็น 2-2 ก็ได้แบ่งมา 2-2 ไปได้ไหมพี่เมฆ
ไม่แน่ใจครับแต่มีสิทธิ์ที่ KOG จะจบสูงเหมือนกันครับ
โอ้ยแล้วไปตัดแฟลตเอาเจอกันแล้วแบบนี้ช่องว่างของคะแนน มีลุ้นครับเดี๋ยวต้องไปดูครับโซนด้านล่างแต่ว่าเป็น KOG ที่มาน้อยกว่า
จะมาแค่2คน
ตัดชินแลกเทรดกับโอซาก้าครับ โอ้ช่องว่าง
ก็ได้มัน1เสียไป2
เกือบไป
ก็โอ้โห ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อะตอนนี้
โอ้
เหลือคนเดียวไม่เหรอ
เหลือคนเดียว โอ้แล้วไปให้แฟดด้วยนะคือเราแลกกับแฟดไปแต่ว่าตรงนี้ครับการโซนของ
นั่นน่ะสิ
Exit แกดันสูงมากเฟอร์ไรเดอร์พยายามจะถอยออกไปแต่โดนต้อนแล้วน่าจะถอยยากครับ Exit แกดันสูงมากแล้วขึ้นมาถึงหน้าบ้านครับตอนนี้ประชิดเป็นที่เรียบร้อยครับตีเข้าไปตอนนี้เฟอร์ไรเดอร์หลังบ้านโดนเจาะเข้ามาเจ็บไปก่อน1คนตอนนี้ครับเจ็บหนักมากแล้วเขาโถมทันทีไม่มีช่องว่างยิงรูด trade กันมาก็เป็น Exit ที่ได้เปรียบมากๆครับตอนนี้โซซาไล่ยิงแรกขึ้นมาแล้วเป็นเดจูขึ้นไปกับราฟยิงมาราฟเองก็เจ็บครับแต่เดจูขึ้นมา trade ตรงนี้ยืนค้ำอยู่นานครับเป็นเฟรมเก็บเข้ามาเก็บโอซี่แล้วลากเข้ามาต่อเป็นเฟรมได้ซ้ำด้วยครับเก็บแคอไล่มาต่อครับเอ็กซิสเหลือ2ขอเวลาดึงเพื่อนดึงไม่ทันครับเสีย timing เลยครับเจอโซซ่า trade คืนแล้วกำลังจะเป็นเฟิร์สไรเดอร์เอาคืนได้อยู่แล้วเปิดหัวด้วย
เอาเฮ้ย อุ้ยแล้วน้องหมดเลยเหลือ 1-1
เอาแล้วอย่าบอกว่าเลยว่าเป็นเฟิร์สไรเดอร์ครับ
เอา เก็บ4
โอ้โห
โอ้โห
สี่ลิม
เมื่อกี้เขาสไลด์อะไรครับ
ใช่ครับ
แล้วออสการ์ยิงบัฟฟาโล่ครับเอาแล้วได้มาอีก1 elim KOG ตอนนี้กลับมา4คนแล้วมาที่เกาะจริงๆ
ใช่เป็นการดึงกลับมานะหลังจากที่เราเห็นมีคนขับมอเตอร์ไซค์มา
เอา โอ้
แล้วเปิดตำแหน่งแบบนี้ที่เหลือต้องชาร์จบ้านเลยหรือเปล่า หรือจะรอก่อนครับ set up มาแล้ว
บีมาแล้วครับ
เอาแล้วเดอะแก๊งเอาแล้วระเบิดมีปลาเผื่อด้วยจินตนาการสำคัญชะไหน เอาแล้วขึ้นมาครับปลาเผื่อเอาเคไม่มีระเบิดครับ เตรียมครับช็อตเดียว โอ้อุดแล้วนะเซ็นเซอร์ระเบิดมันขึ้นแล้วอุดรอครับ แล้วจะเข้าเจ็บเองหรือเปล่าเข้าไปถึง3คนครับอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปตรงนี้โอ้โหเรายื้อจัดชัดจริงนี่ไงล่ะกว่าจะได้ครับโอ้โหยังดี1 elim ให้กับ KOG เป็น3แต้มตรงนี้ครับ
เกมนี้มีแต่ความตื่นเต้นแต่เฟิร์สไรเดอร์เมื่อสักครู่เนี้ยเอซิด เหมือนจะมีอะไรผิดพลาดนิดหน่อยนะตอนช่วงท้าย fight ที่เหลือ 2-1 อ่ะ
ใช่
แล้วกลายเป็นว่าโดนเก็บ4เลยแล้วเฟิร์สไรเดอร์เจอกับเซมไนครับเอา
เอาไป
ดูกันต่อครับแล้วเหลือแค่2คนนะจะปิดได้เลยหรือเปล่าถ้าปิดเฟิร์สไรเดอร์ได้ก็ถือว่าดีแล้วซาวซ่าครับ
ใช่ โอ้โห
โอ้เอาเรื่องจัดๆเลยนะเกมนี้นะเมื่อสักครู่นี้เก็บไป4นะครับ
ใช่ เดอะแบกครับแต่ว่า timing ตรงนี้เนี่ยได้วงก็จริงแต่ต้องรับมือหลายด้านครับเพราะว่าเป็นพื้นที่แอ่งกระทะ
อุ้ยแล้วเขาดึงกลับมาหมดแล้วด้วย
ใช่พี่เมฆแต่ว่าของอะดิจะฟาร์มยังไงเพราะว่าวีเกมมิ่งเองอยู่ในบ้าน
โอ้โห
L ด้านล่างคือเขาสามารถมองเห็นตรงบ้าน L ตรงนั้นได้หมด่
ใช
อันตรายจริงๆครับฟาร์มก็ไม่ใช่ยากๆครับ โอ้ยต้องเรียกว่าไม่ง่ายสิแล้วฟาร์มแล้วค่อนข้างยากด้วย โอ้แต่ว่าเซมนายเองมีล็อกข้างมาครับตอนนี้ผมอยากลุ้น KOG เหมือนกันว่าจะผ่านสถานการณ์ตรงนั้นออกมาได้ทันหรือเปล่า
ผมว่าตอนนี้สิ่งเดียวที่ KOG ต้องทำหายา
ใช่
คือโซนบริเวณเกาะเนี่ยโล่งหมดแล้วขับออกมาจากเคปทาวก็โล่งหมดแล้วแต่เขาจะทนพิษบาดแผลวงได้นานขนาดไหนนะฮะวงแรกวง2มันยังไม่เป็นไรหรอกมันยังไม่เจ็บ คุณมียาสักคนละ7 ถึง 8อ่ะโอเครอด
ใช่
เราต้องมีขนาดนั้นนะครับไม่งั้นเนี่ยถึงเข้ามาก็เล่นต่อยาก
โอ้ แล้วกำลังข้ามสะพานมาด้วยโดยที่มีเฮฟวี่ครับอยู่ในด่านต่อไป
โอ้โหแล้วกลายเป็นว่ามาเสิร์ฟคะแนนให้เขาถึง4คะแนนครับ เอซิดครับ
เอาแล้ว
เฟอร์ไรเดอร์นี่ยิ้มเลยแล้วตอนนี้เนี่ยมันจี้จี้จี้เข้ามา
ใช่
เรื่อยๆแล้ว MDH กับทีมแฟลตครับมีสิทธิ์ยิงกันสูงมาก
อยากไปที่6ไงตอนเนี้ย
โอ้โหเดี๋ยวนั้นแล้ววงนะ
เอาแล้ว
KOG นะถามจริงๆ
ไกลมากครับวงนี้แล้วเจ็บจริงอะไรจริงจะทันหรือเปล่ามี X-Plan กับ Heavy ที่ตอนนี้เป็นประกันใหญ่มาก
โอ้โห
ถ้าอ้อมนี้อ้อมหนักนะ
ใครเขาดีดกีตาร์อยู่ครับจะมีกีตาร์อยู่ตามพื้นเพื่อจะเอาของนะ
แต่คนได้ยินกันทั้งอำเภอเลยนะดีทีเอาครับมาดูกับแฟลตมาลุ้นให้แฟลตโดนกันครับ
อ่ะ เนี่ยน็อกดาวน์เพโซแล้วออสการ์ของเรา
โอ้โหยาไม่เหลืออ้าวเจอยานบินก่อนตรงนี้เหลือแน่ๆไปต่อครับตรงนี้ยิงมาสำหรับทีมแฟลตครับเปิดโซนได้ดีกว่าครับพื้นที่สวยแต่ FDH เองคนน้อยกว่าพยายามจะ trade แรกก็มีคนดีขึ้นราคาครับดูเคขึ้นไปก่อนเจอมาตรงนี้ ยิงกด damage ยังปิดไม่ลงครับสำหรับ MDH เหลือ3คนตรงนี้พยายามจะฝืนเล่นโอ้และมี X-Plan กับ Excel ยิงกับ ST ปิดจบ11ไป ดึงมาต่อครับด้านในบ้านตอนนี้พยายามจะเข้าไปล้วงกันสำหรับดอนคายครับเสีย timing การวางไอซ์วอลที่เยอะเกินไปจากทีมแฟลตเหมือนกันและยิงแรกมาแต่เขาล้วงไปได้ครับเป็นดอนคลายยิงน้องเข้ามาเก็บบัดดี้ไปแล้วแต่ว่าด้านนอกโดนล้วงมาจากยานบินเก็บ3 elim ให้กับทีมแฟลช
แบบนี้ไม่ดีต่อ KOG เลยครับแม้ว่า MDH จะโดนตัดไปแต่ First Rider เขาดีดขึ้นมารวมถึงทีมแฟลตที่ช่องว่างตอนนี้น่าจะเทียบเท่าคะแนนแล้วนะครับ
ใช่ครับแต่ว่าพอผ่านไปได้อีกก็แซงแล้วนะแล้วขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นเดวายิงอะเฮฟวี่ตัดมาอีกหนึ่งขอบวงครับเฮฟวี่วิ่งอยู่ใน peak ด้วยแล้วมีทาง X-Plan ที่จะเป็นด่านต่อไปกับการวิ่งเข้ามาของเดวายูไนเต็ด โอ้แต่ว่าด้านในเองมีเฟิร์สไรเดอร์ที่รออยู่ตรงบีบมาด้วยครับอาจจะต้องขึ้นมาเจอกับ V Gaming ที่รออยู่บ้าน L ด้านล่างครับที่เขาเรียกว่า L ท่อ เอา L ท่อได้รอหรือเปล่าตรงนี้ด้านหลังเข้ามาครับไอ้รอยยิงครับเดวาล่วงครับ แต่ที่ฟารางครับต้องการบ้านนี้แล้วเห็น KOG 1คนแต่รำไรต้องการเข้าบีบมาเหมือนเห็น2นะไม่ใช่แค่1
เขาน่าจะ ชุบมาหรือเปล่า
นั่นน่ะสิชุบ
เพราะว่าอีก2คนนี้น่าจะไม่มาเร็วขนาดนั้นมั้ง
แล้วนั่งเนียนซะด้วยผมเห็นโลโก้หนึ่ง
เนียนไปก่อนเนียนไปก่อนให้ข้างนอกเขาเนียนกันไปก่อนเพราะว่าข้างนอกนี่โห
อยู่ไม่ได้
เอ็กซ์แพนเฮฟวี่เดวาอย่างนี้อุ้ยเข้ามาหมดเลยโอเคถ้าแบบเนี้ย
โอ้อยู่ 3 โอ้โหมีช็อตให้แบบ ลุ้นๆกันหน่อยแต่ว่ายาจะพอเล่นหรือเปล่าครับเพราะว่าไปจ่ายน่าจะพันยานอกวงมาเยอะ
โอ้โหแล้ววง ว่ะ วงว่ะแบบนี้
BV Gaming ซะด้วยครับ
เอาเฮฟวี่จบไป
เอาครับพื้นที่ตรงนี้ KOG รอรับได้ครับแต่ว่า item ให้เล่นจะมีมากพอหรือเปล่าดูครับไนท์ไม่มียา
โอ้ยาไม่มีเลยครับ
ปืนฮิวมีหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหรับหมดครับรับหมด
M79 ครับยัดไปโอซาก้าสุ่มเสี่ยง
โอ้เป็นการยิงโซนออกไปครับเพื่อที่จะได้เอาของครับแลกอยู่ในกล่อง airdrop แล้วเขาดันเร็วทันทีครับฝรั่งดัน4ครับตอนนี้รับ3-4เอเจบอลครับตรงนี้ติด ice wall ครับด้านนอกของ KOG และเข้ามาได้คนหนึ่งแล้วครับทูแบดตรงนี้ยิงเอเจ9โอ้ยเฉียวหัวทูแบดครับโดนล็อกไปก่อน1ตรงนี้ไล่เข้ามาครับด้านหลังช่วยกันเคลียร์อยู่ติด ice wall หมดเลยครับจากทางของฝรั่ง KOG โดนล็อกขึ้นเรื่อยๆครับพื้นที่โดนปิดเข้ามาแล้วเขาช้าเขาหัวหลังครับโอซาก้าแลกตัวเองครับกับ M79 แล้วไนท์โดนบีบทุบไม่ทันตรงนี้ฝรั่งคนเยอะกว่าครับ
โอ้โหเล่นยากจริงๆครับเกมนี้ บันเทิงแล้วเกมต่อไปครับ
โอ้โหถือว่าทำดีแล้วครับกับการยิง M79 ในการ trade แลกกันครับสู้กับฝรั่ง แต่สู้ไม่ไหวจำนวนคนที่เยอะและ item ในการรับมือไม่มากพอ มาที่ X-Plan ครับเกมนี้จะเปิดวิวที่3ได้หรือเปล่าครับกลางวงที่ต้องการรื้อและยิงเคลียร์ตรงนี้ก็เซมนายโดดเข้ามาแลกเข้ามาก่อนเป็น Excel คนเดิมอีกแล้วครับประจำยิงมาดูฟาสยิงมันก็จรวดปืนนี้มีทุกแมตช์แล้วยิงเข้าไปยิงอาดเข้าไปโอ้โหแล้วปั๊มน้ำมันบนหลังคานี้มันช่างดุเดือดและยิงจี้ยิงจี้และ Excel โดนล้วงหลังครับโดยยานบิน Excel ก็โดนอีกครับจะบินซูมาขโมยคิวไปอีเลียตรงนี้เสียให้กับทางว่างของวีเกมมิ่งไปครับแล้วเซมนายตอนนี้โดนล้อเข้ามาครับมันแออัดเหลือเกินแต่ยังมีเวลาชุบกรอดด้วยเอาให้สุดฟาราเข้ามาด้านหลังครับเหลือ2เหลือ1เซมนายกำลังจะหมดตี้แล้วตอนนี้กลายเป็นวีเกมมิ่งเข้ามายิงได้หมดเลยครับลากมาต่อเนื่องครับตรงนี้เป็นฝรั่งดัน4เข้ามายังไปได้ต่อแล้ววงมันตีด้านหลังเข้ามามีเดวาด้วยครับอยู่ตรงท่อตรงนี้ครับพร้อมจะมุดมาล่อพลังอยู่ด้านหลัง X-Fan ครับ X ลอยยังคงได้ยิงอยู่ด้วยครับเป็นจุดยิงฟรีฟรีทุกอย่างบอกเลยว่ามั่วจัดๆครับฝรั่งแกเอาทุกคนและเข้ามาเคลียร์ไป
แล้วเฟิร์สไรเดอร์ไปแล้วเฟิร์สไรเดอร์ไปแล้วครับอ้าวแล้วเซมไนไปด้วยฟารัง5อย่างนี้วีเกมมิ่งกับแฟลตจะสบายนะรวมถึง
โอ้ฟอร์เรเนอร์ เอาแล้ว
X-Plan ด้วย
เอาแล้ว
แบบนี้มีสิทธิ์ที่ KOG จะหล่นมาอยู่อันดับ5ก่อนนะครับ
โอ้หล่นไปไกลหรือเปล่าจะหายไปไหมครับเอาฮะตรงนี้เอ็กซ์เหลือ2คนครับพยายามจะลากแต่เจมบอลตรงนี้ไปเคลียร์กับไวรัสของเดวายูไนเต็ดกดเอายาชุบตัวเองไม่ทันครับเดี๋ยวฝรั่งเคลียร์หมดเลยครับสรุปมาตีแจมตรงนี้เคลียร์หมดจะเช็คบินอีกนิดนึงเจมบอลเอาไปเล่นอีกหนึ่งและมาอีกหนึ่งคนจะเอาให้หมดโอ้โหแล้ววิ่งทะลุมายิงเรียบร้อยครับเก็บไปถึง 3ตีติดกันครับฝรั่ง
โอ้โห โอ้แล้วที่5ที่6ยังอยู่ครับ V Gaming และทีมแฟลตเกมนี้ก็ผมว่าการันตีอะไรได้หลายอย่างนะตอนนี้นะ
ใช่ครับ ต้องดูครับพี่เมฆถ้าเป็นแฟลตได้ Booyah แซง KOG ทันทีครับแต่ถ้าเป็น V Gaming ได้ Booyah ก็มีสิทธิ์ที่จะไล่แฟลตขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่
เอาครับอยู่ที่ว่าใครจะได้ Booyah ในเกมนี้ครับจะเป็นแฟลตหรือ V Gaming แต่ว่าตัวแปรครับคือทางด้านของฝรั่ง
โอ้แต่พื้นที่นี่ V Gaming ล้วนๆเลยครับแล้วแฟดนี่ด้านหลังถ้าแบบนี้แฟดยิงฟรีครับ
มา ยิงฟรีจัดๆครับฝรั่งยิงเสิร์ฟโอ้โหแจกกันไปคนละแต้มตรงนี้ยิงเข้ามาแยกซ้ายขวาก็ระเบิดครับจากบานเอาไปเลยครับด้านหลังแล้วแฟดเข้ามายิ้มหวานตรงนี้ขอเลย7 elim ลากเข้ามาแล้ว8 elim เปิดล็อกโดยชินตรงนี้ไม่มี M79 ไม่เป็นไรแล้วยิงจี้ ยิงจี้ขยี้เหลือ2คนจากวีเกมวิ่งระเบิดจากแนวหลังลากเข้ามาหันซ้ายชินเล่นหน้าค้ำอยู่นานแล้ววนแล้ววนอีกเพื่อนช่วยยิงอยู่แล้ววีเกมมิ่งเหลือคนเดียวครับจากวันทานมีเอเจ9หรือเปล่าวันทานไม่รู้จะเล่นอะไรตรงนี้ขอยิงเข้าหัวแต่ damage มันเยอะจาก4คนมีคนมาล้วงหลังและ say hello ไปเลยกับทีมแฟลต9 elim 1 Booyah
โอ้โห มาแล้วครับทีมแฟดแซงแน่ๆครับตอนนี้ KOG หล่นไปอันดับ 5 ชัวร์
หล่น5ไม่เท่าไหร่ผมลุ้นวีเกมมิ่งด้วยเพราะวีเกมมิ่งคะแนนดีมาเยอะมาก
โอ้โหเอาแล้วครับ
โอ้โห เวียดนามครับ and the gang ตรงนี้ทีมแฟลช ช็อตนี้พี่เมฆผมบอกเลยว่าสำหรับ